สวัสดีนะคะ ช่วงบ่ายๆนะคะ วันนี้น้องกวางสวัสดีค่ะ น้องกวางเพิ่งพักนะคะ พักเที่ยงนะคะ พักเที่ยงเรียนออนไลน์นะคะ ก็เอาช้างมากินน้ำนะคะ ช่วงบ่ายๆนะคะ ช่วงเที่ยง <laughs> ช่วงเที่ยงนะคะ ก๋วยเจ๋ง ขับซาเล้งเอาสับปะรดใส่ซาเล้งมาหน่อยลูก เอาน้ำให้แม่นาตยาแม่วาสนานะคะ น้ำเบามากนะคะ ไม่ค่อยแรงไม่ทันใจเลยอ่ะ กินเป็นไหมลูก กินเป็นไหม น้ำเบานะคะ ขับซาเล้งอ่ะลูกขับซาเล้งแล้วก็ไปโยนสับปะรดสัก10 หัวมาอีกแล้ว
เอามาเต็มรถเลยนะ
ก็เมื่อเช้า20 หัว <laughs> เมื่อเช้ามาแล้ว20 หัวนะคะ เหลือแค่นี้ ดูนาตยาของเราวันนี้พกล้อมา2 วงเลย วันนี้พกห่วงมา2 วงเลยบอ อาบน้ำละบอ กินน้ำยัง สวัสดีค่ะหน่อยเร็วนาตยาสวัสดีค่ะ นาตยาสวัสดีค่ะลูกสวัสดีค่ะ สวยนาตยาคนสวยสวัสดีสวยมากค่ะ เสียงหวานด้วย <laughs> เดี๋ยวน้องเจ๋งไปเอามาให้นะคะ แม่วาสนาพอแล้วเหรอ เจ๋งครับ มาขับซาเล้งหน่อย เดี๋ยวรอก่อนแป๊บนึงนะคะ น้ำไม่ค่อยแรงนะคะ <laughs> นาตยากินแล้วเหรอลูก
กินแล้วไม่กินอ่ะ
เอาเลยเอาให้กินแล้วแต่ไม่กินเยอะ มาแล้ว ขับซาเล้งไปเอาหน่อยลูกไป ไปเอาเมื่อเช้าแม่เอามาให้แล้ว20 หัว เร็วๆเดี๋ยวพี่กวางจะได้เรียนต่ออีกอ่ะ น้องก๋วยเจ๋งของเรานะคะ ขับซาเล้ง <laughs> สตาร์ทได้ไหมลูก ค่อยๆขับนะ ถอนเกียร์ก่อน
ไม่ได้อ่ะ
<laughs> เดี๋ยวช่วงเย็นนะคะ ไปดูหญ้าไว้แล้วหญ้าใบข้าวไม่ได้กินหลายวันแล้วนะคะ ปิดอาทิตย์แล้ว เดี๋ยวชวนคุณพ่อไปเกี่ยวหญ้าให้นะคะ ช่วงเย็นๆหญ้าใบข้าวนะคะ ถ้าได้กินหญ้าใบข้าวจะอิ่ม หรือเล่นยางรถ ชอบมาก <laughs> รู้นะคะ <laughs> นัตยาจะรู้ว่าเวลาเราถ่ายกล้องถ่ายอะไรอ่ะจะรู้เลยนะคะ ก็ขอขอบคุณนะคะ พ่อแม่ FC นะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะหนูขับได้แล้วล่ะลูกสตาร์ทได้แล้ว ไปแล้ว เอามา20 หัวเลยก็ได้นะลูก ใส่ถุงมือด้วยนะ ค่อยๆขับนะ ขับดีๆ <laughs> ก็ช่วยๆกันดูนะคะ <laughs> แม่ดูบ้าง น้องกวาง น้องเจ๋งนะคะ พี่กิ๊กก็กำลังเรียนอยู่ ขอขอบคุณนะคะ พี่น้องชาว YouTube ทุกคนทุกท่านที่เข้ามาชมนะคะ ยังไงช่วยเป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเราด้วยนะคะ ขอบคุณพ่อแม่ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาติดตามนะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราด้วยนะคะ ฝากแชร์กันด้วยนะคะ <laughs> วิถีชีวิตนะคะ ช้างนะคะ เราก็ไม่มีลูกช้างเล็กเราก็มีแต่นาตยานะคะ เป็นเสน่ห์ <laughs> มีนาตยาแม่วาสนานะคะ พอได้ถ่ายชีวิตแต่ละวันนะคะ กินไหม จะกิน น้ำไม่ค่อยแรงนะคะ เขาก็จะดูดเอานะคะ น้ำไหลไม่ค่อยแรง น้องกวางไปเอาหญ้ามาหอบหนึ่งสิลูก เอาคาดใช้คาดดิลูก เมื่อเช้าก็ทำความสะอาดไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ หนูไอ้ถ้าเง่ามันนะโยนแบ่งแยกๆไว้ให้แม่ด้วยนะ ที่ช้างไม่กินอ่ะ อย่าเล่นนะคะนาตยาจ๋าอย่าเล่นนะ อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยมากเลยนะคะ เดี๋ยวหนาวเดี๋ยวร้อนนะคะ ยังไงก็ รักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ดูไม่กินทิ้งเลย ทิ้งขว้างเลยนะ ไม่กินแล้วทิ้งขว้างเลยนะ <laughs> ถือเอาถือเอากินดีๆ เอากินสิถือจะถือไปให้น้องกวางนะคะ น้องกวางไม่กินแล้ว ปิดเลยลูก
เอาอาบน้ำเองเลยอาบเอง
อาบน้ำเลยดูแล้วก็อาบดะบนสูงเป็นปะ
อาบน้ำเร็ว
เดี๋ยวบนสูงเป็นไหมคะเอาให้น้องกวางนะคะ
ตักเอา
ไม่กินแล้วให้น้อง
ตักเอาอะ
ไม่เอาแล้วไม่กินแล้วเมื่อเช้าแม่ให้กินแล้ว เมื่อเช้าก็กินไปแล้วรอบนึง ไม่เอาแล้ว เอามาเยอะๆหน่อยลูก เดี๋ยวตอนเย็นนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นไปเอาหญ้าใบข้าวให้ จุ๊บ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 เล่นรู้นะคะ ว่าเราถ่ายวิดีโอ <laughs> รู้นะคะนาตยาแสนรู้มากดูสายตาแบ๊วๆเขานะคะเอาทำตาหวานที่นาตยาทำตาหวานยังไงหวานหวาน อ้อนอ้อน <laughs> น้องคางก็จะทำความสะอาดให้นะคะ มาแล้วน้องเจ๋งเอาสับปะรดมาให้แล้ว แม่วาสนาของเรากินเก่งมาก แม่ก็เอามาให้แล้วนะคะ เมื่อเช้า20หัว ทำไมเอามาน้อยจังเลยอ่ะลูก เอามาแล้วมาโยนให้พี่เขาเร็ว โยนดีๆสิลูก ขอบคุณค่ะน้องยาง ขอบคุณค่ะน้องค่ะ เสียงหวาน ค่ะ ขอบคุณน้องเจ๋งเหรอ ทำดีๆ <laughs> เอาหญ้าไอเนี่ย เอาหญ้ามา <laughs> ขอบคุณนะคะ ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมครอบครัวของเรานะคะ ก็ขอขอบคุณมากๆนะคะ เป็นครอบครัวที่เล็กๆนะคะ <laughs> เราเลี้ยงช้างด้วยหัวใจรักช้างนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากมายพิเศษนะคะ ในแต่ละวันก็ถ่ายชีวิตประจำวันของช้างของเรานะคะ การเป็นอยู่การเลี้ยงดูของช้างของเราในแต่ละวันนะคะ ช่วงเช้า ช่วงบ่าย ช่วง เย็นนะคะ แม่วาสนาของเรากินเก่งมาก ก็เดี๋ยววันเสาร์นะคะ ไปเอาอีก วันเสาร์ก็จะไปเอา เง่ามาปอกด้วยนะคะ เอาเง่ามาปอกแล้วก็เอาต้นมาให้ช้างเราด้วยนะคะ แล้วตอนช่วงเย็นก็จะไปดูหญ้าไว้แล้ว มันเกิดแต่เกิดไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะช่วงนี้มันแดดร้อนแล้วหญ้าใบข้าวก็ตายหมดนะคะ นาตยาจะอยากลงตัวนิดนึง เพราะนาตยา อาหารหลักของเขาที่กินอิ่มมากๆเลยคือหญ้าใบข้าว <laughs> คุณพ่อไม่อยู่คุณแม่ก็ไม่กล้าไปวิ่งหาคนเดียวค่ะ เพราะเป็นผู้หญิงมันกลัวมันอันตรายนะคะ มันบางที่มันก็เป็นป่ารกอะค่ะ ก็เลยไม่กล้าไปต้องไปถ้าไปต้องไปกับคุณพ่อด้วยอะค่ะ ต้องรอคุณพ่อเลิกงานช่วงเย็นไปดูไว้แล้วอะค่ะ มันก็เกิดบ้างแต่เกิดไม่เยอะนะคะหญ้าใบข้าว ก็ช่วงนี้ก็กินสับปะรดกับหญ้าเนเปียที่เราไปตัดไว้ก่อน กวางไปเอาหญ้ามาให้นะคะ
เอาลงหมดเลย
นัตยาขอบคุณค่าหน่อย ขอบคุณค่าน้องยาง ขอบคุณค่ะ เอาลงหมดเลยลูก เดี๋ยวช่วงเย็นเราก็มาเก็บ เอาแม่เอาครึ่งเดียวก็พอลูกเอาครึ่งเดียวก็พอ เพราะว่าเอาเยอะเดี๋ยวนัตยาจะเล่น อะไรลูก
อุ้ยหอย
อะไรอ่ะ
หอยก้ม ไม่รู้อ่ะ
ก็ขอขอบคุณนะคะ พี่ๆน้องๆ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาให้กำลังใจครอบครัวของเรานะคะ พ่อแม่ FC ทุกคนทุกท่านนะคะ ยังไงนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พวกเราด้วยนะคะ ฝากไลค์ฝากแชร์นะคะ เป็นครอบครัวเล็กๆนะคะ <laughs> ยังไงก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจพวกเราได้นะคะ ครอบครัวน้องนาตยาแม่วาสนานะคะ นาตยาสวัสดีค่ะหน่อย น้องกวางมาสวัสดีค่ะหน่อยเร็ว นาตยา นาตยาสวัสดีค่ะหน่อยเร็วทำไหม ขอบคุณค่ะยังน้องกวางขอบคุณค่ะ เดี๋ยวน้องกวางก็จะไป เรียนออนไลน์ต่อนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมครอบครัวของเรานะคะ ยังไงนะอย่าลืมฝากแชร์ให้ด้วยนะคะ แชร์กันเยอะๆนะคะ ขอบคุณค่ะ